ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะในฐานะสิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวา ขอทำความเข้าใจ ไว้เสมอไปว่าการบรรยายทุกครั้ง อาตมาจะทำไปด้วยความหวังว่าธรรมะจะกลับมา ถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ถ้าธรรมะกลับมาโลกาก็จะเป็นสันติสุข หรือถ้ากล่าวให้ชัด อย่างธรรมดาธรรมดา ก็จะกล่าวว่า ถ้าธรรมะไม่กลับมา ถึงที่สุดแล้ว เรา ก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ธรรมะหาย ไปเท่าไร อันธพาลก็จะมากขึ้นในโลก เท่านั้น อันธพาลก็จะรุกราน จนเราไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ที่จะรุกรานถึงในห้องนอน ก็จะไปอยู่กันที่ไหนอย่างไร เมื่อ ภาวะ แห่งอันธพาลขยายตัวออกไป ครอบงำนักเศรษฐกิจ มีนักเศรษฐกิจอันธพาลครอบงำนักการเมืองมีนักการเมืองอันธพาล ครอบงำนักปกครองมีนักปกครองอันธพาล แล้วมันจะเป็นอย่างไรท่านลองคิดดูว่า เราจะอยู่กันที่ไหนที่จะมีความสงบสุข ขอให้สังเกตดูว่า แม้ปัจจุบันนี้ สภาพอันธพาลก็มีอยู่ทั่วๆไป อันธพาลโดยตรง เห็นได้โดยตา อันธพาลโดยอ้อมต้องคิดดูจึงจะเห็นอย่างนี้ก็มีอยู่มาก เช่นว่า มีคนรถคว่ำนอนเจ็บเลือดสาดอยู่ ก็ยังมีคนที่เข้ามาปลดทรัพย์จากคนที่เจ็บจะตายอยู่รำร่อนั่นแล้ว อย่างนี้มันไม่เคยมีในสมัยที่ศีลธรรมยังดีคือในสมัยบรรพบุรุษของเรา เขาจะมาช่วยเหลือ จะเอาน้ำมาให้กินเอายามาให้กินช่วยเหลือเหมือนลูกเหมือนหลานของเขา ไม่มีใครมาปลดทรัพย์จากคนที่กำลังจะตาย แล้วก็ปลดมากจนถึงกับว่าจะเหลือแต่กางเกงในอย่างนี้ก็ปรากฏอยู่บ่อยๆ ข้อที่กล่าวไว้ในพระบาลีว่า นอนไม่ต้องปิดประตูเรือน ลูกอ่อนเต้นรำอยู่บนหัวอกมารดา นี่ มันมีได้แต่ในสมัยที่มีธรรมะ มากพอเท่านั้น เดี๋ยวนี้ การนอนไม่ปิด <laughs> การ ออกจากบ้านไม่ต้องปิดประตูเรือน หาดูไม่ได้ แต่โชคดีที่ยังเหลืออยู่นิดหนึ่งได้ยิน ผู้ที่พอจะเชื่อได้กล่าวว่า ในหมู่คนไทย ที่ตกค้างอยู่ในรัฐไซบุรีประเทศมาเลเซีย ยังมีศีลธรรมดี ถึงขนาดที่ว่า ไปไหนไม่ต้องปิดประตูเรือน หรือเพียงแต่ว่างับประตูไว้ฝากคนข้างบ้านไว้ได้อย่างนี้ นี่แสดงว่า ลักษณะแห่งความมีศีลธรรมเต็มรูปแบบครั้งโบราณนั้นยังเหลืออยู่ที่นั่น แต่ว่าในประเทศไทยเมืองแม่เรานี่มันหาดูที่ไหนได้ อาตมาก็ไม่ทราบ จึงถือว่ามันไม่มี เราจะเปรียบ <coughs> ดู ความมากน้อยแห่งศีลธรรมตามยุคตามสมัย ตามที่ท่านกล่าวไว้แต่บรมโบราณ ว่า โลกเป็นยุคยุค <coughs> มีศีลธรรมมากน้อยไปตามยุค ยุคที่แรกเรียกว่า กฤษดายุค นี่คนมีศีลธรรม 100% ไม่มีนิยมวัตถุเนื้อหนังซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลสดังนั้นศีลธรรมมันจึงดี 100% ยุค ถัดมาเรียกว่าไตรดายุค นี่ ความนิยมธรรมะ ลดเหลือ 3 ส่วน นิยมวัตถุเนื้อหนังสัก1 ส่วน ขั้นล่วงมาถึงทวาปรยุคความนิยมธรรมะลดเหลือ2 ส่วนให้นิยมวัตถุสัก2 ส่วนคือเท่าเท่ากัน ขั้นมาถึงกลียุค ความนิยมธรรมะเหลืออยู่ส่วนเดียวไปนิยมวัตถุเสีย3 ส่วน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ว่า ยุคแรกเรามีธรรมะ 100% ไม่มีการนิยม วัตถุ ยุคถัดมา นิยมธรรมะ 75% ไปนิยมวัตถุเสีย 25% ยุคถัดมา นิยมวัตถุนิยมธรรมะ 50% นิยมวัตถุ 50% เท่ากัน ยุคกลียุคนี้ นิยมธรรมะเพียง 25% นิยมวัตถุ 75% นั่นมันเป็นอย่างไรก็ขอให้ลองคิดดูเถิด ทีนี้ข้อที่จะต้องระวัง ก็คือต่อไปนี้ ความนิยมธรรมะจะตกศูนย์ แล้วความนิยมวัตถุก็จะขึ้นถึง 100% ซึ่งอาจจะมีได้โดยไม่ต้องสงสัย ถ้าหากว่า สภาพศีลธรรมยังตกต่ำอยู่เช่นนี้เรื่อยๆไป ทีนี้เราก็จะมาดูกันถึงธรรมะ ซึ่งจะมาเป็นที่พึ่ง แก่เราได้ ให้ธรรมะนั่นเป็นสิ่งที่คงเส้นคงวาเพราะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ เป็นหน้าที่เฉียบขาดตามกฎของธรรมชาติ ดังที่กล่าวไว้ในพระบาลี ว่าตถตาความเป็นเช่นนั้นอวิตถตาความไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นอนัญญถตาความไม่เป็นอื่นไปจากความเป็นเช่นนั้น ธรรมัตถิตตาเป็นการตั้งอยู่ ตามธรรมดาโดยกฎของธรรมชาติ ธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของ ธรรมดา พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าตถาคตจะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม สิ่งนี้ยังคงเป็นอยู่อย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเรียกกันว่าอิทัปปัจจตา กฎปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา นี่เป็นสิ่งที่คงเส้นคงวาอย่างยิ่ง ธรรมะคงเส้นคงวาอย่างยิ่งอยู่ในตัวเองในตัวธรรมะเอง เพราะเป็นตัวธรรมชาติเป็นตัวกฎของธรรมชาติเป็นตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเป็นผลโดยสมควรแก่หน้าที่ มันคงเส้นคงวาอยู่ในตัวธรรมะเอง และยังต้องมีความคงเส้นคงวาระหว่างคนกับธรรมะ คือคนจะต้องประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เดี๋ยวนี้คน เป็นเสมือนนอกใจต่อธรรมะ ไปนิยมวัตถุแทนที่จะนิยมธรรมะ เมื่อเราจะพึ่ง ธรรมะ ซึ่งมีความคงเส้นคงวาได้อย่างไรกัน ขอให้คิดดูเถิด อาตมาอยากจะเปรียบเทียบโดยตัวอย่าง ที่ควรจะเปรียบเทียบ ว่าเรามีความคงเส้นคงวากันอยู่มากน้อยเท่าไร ในประเทศไทยเรา มี การหยุดชดเชย ให้แก่วันชาติวันศาสนาวันพระมหากษัตริย์ ที่เรียกว่าของผู้มีความรักชาติ เราประกาศเป็นผู้รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ ก็หยุดงานในวันชาติวันศาสนาวันพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเผอิญวันนั้นไปตรงกับวันอาทิตย์ แล้ว หยุดชดเชยวันจันทร์ ไม่ยอมเสียเปรียบ ถ้าวันอาทิตย์ตรงกับวันศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาเป็นต้น เราก็หยุดชดเชยในวันอาทิตย์วันจันทร์ถัดไปไม่ยอมเสียเปรียบ วันที่เนื่องด้วยพระมหากษัตริย์เผอิญไปตรงกับวันอาทิตย์ เราก็ต้องหยุดชดเชยวันจันทร์อย่างไม่ยอมเสียเปรียบ เครียดถึงขนาดนี้ จะเรียกว่ารัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างคงเส้นคงวา อย่างไรกัน วันหนึ่งแห่ง365วันก็เสียสละให้ไม่ได้ ถ้าในบางปีมีครบทั้ง3วันหยุดชดเชยวันชาติหยุดชดเชยวันศาสนาหยุดชดเชยวันพระมหากษัตริย์เนี่ยดูความคงเส้นคงวา ในความเป็นคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่นี้อยากจะให้ดูต่อไปว่า คน ที่มา สมัครเป็น ผู้แทนราษฎร โดยหลักการที่ว่าจะเข้ามาควบคุมรัฐบาล ชาวบ้านก็เลือกผู้แทนโดยคิดว่าจะมาควบคุมรัฐบาล และผู้แทนก็ไปเป็น รัฐมนตรีเข้า คณะรัฐบาลเสียเอง หมายความว่าตั้งใจจะมาคุมเขาแต่มากลายเป็นผู้ถูกคุมเสียเองอย่างนี้ มันคงเส้นคงวาอย่างไรกัน ชาวบ้านเขาพูดว่า มะลิซ้อนแต่ออกดอกเป็นมะลิลา ในที่บางแห่งในบางยุคบางสมัย จะมีอย่างไรก็ขอให้ลองคิดดู ว่าเป็นทั้ง ผู้แทนราษฎรเป็นทั้ง สมาชิกรัฐบาลคือเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง พร้อมกันไปในตัวมันเป็นเรื่องคาบลูกคาบดอกอย่างนี้แล้ว จะเป็นผู้คงเส้นคงวาได้อย่างไร แล้วก็กล่าวกันว่าถ้ารัฐบาลไม่เอา สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ถือว่ามันเป็นการดูหมิ่น สมาชิก ผู้แทนราษฎรมากเกินไป ดูความคงเส้นคงวากันในข้อนี้กันเถิด หรือว่า คำว่าข้าราชการนี่ไม่มีความคงเส้นคงวาคือไม่รู้ว่าเป็นนายราษฎรหรือเป็นผู้รับใช้ราษฎร ดูทีหนึ่งก็เป็นนายราษฎรเหลือประมาณดูทีหนึ่งก็พูดว่าจะเป็นผู้รับใช้ราษฎร ดูต่อไปถึงพุทธบริษัท พุทธบริษัท ยังหลงไหลในวัตถุบูชาวัตถุแทนธรรมะมากเกินไปดำรงตนในกามสุขัลลิกานุโยค คือแวดล้อมไปด้วยสิ่งเหลือเฟือส่งเสริมความรู้สึกในทางกาม เขากระซิบกันว่าเรื่องนี้มันสูงขึ้นไปถึงพวกนักบวชบรรพชิตแล้ว บางทีจะถึงระดับพระเถระพระมหาเถระโดยซ้ำไปเขาพูดกันว่าอย่างนั้น ดูอีกทีก็จะเห็นได้ว่าภิกษุทำหน้าที่นอกเรื่องนอกราวของภิกษุมากขึ้นทุกที วัดนั่นแหละจัดมหรสพมีอบายมุขครบทุกอย่าง นี่มันคงเส้นคงวากันที่ตรงไหน ดูเรื่องเบ็ดเตล็ดกันบ้างหมอที่ยังดื่มเหล้า มันก็ชวนให้คนเลิกดื่มเหล้า ครูที่ยังสูบบุหรี่ก็ชวนนักเรียนให้เลิกบุหรี่ รัฐบาลก็ยังส่งเสริมอบายมุขอยู่หลายอย่างว่าเป็นความจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ภาษี มาบำรุงประเทศชาติ ภิกษุก็สนองความประสงค์ของรัฐบาลได้ยากในการที่จะช่วยขจัดอบายมุข เพราะมันเดินสวนทางกัน ดูที่บิดามารดาส่วนมาก ก็อยากให้ลูกรวยรวยมากๆไม่อยากให้เป็นคนดีแต่ว่ายากจนหรือจนจน ให้ลูกรวยกันแล้วกันจะดีจะชั่วไม่ต้องถือเป็นประมาณ นี่มัน บิดามารดาที่เป็นพุทธบริษัทก็ยังเป็นซะอย่างนี้มันมีความคงเส้นคงวาที่ตรงไหน น่าจะเรื่องเล็กๆขึ้นไปอีกเช่นต้นไม้ที่จะปลูก เป็นร่มเงาแก่ถนนบางทีก็ว่าดีแล้วก็ปลูกบางทีก็ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปบางทีก็ว่าดีก็ปลูกใหม่ ไม่มีความคงเส้นคงวาแม้แต่ต้นไม้ที่ปลูกบังเงาให้แก่ถนน ไม่คงเส้นคงวาแล้ว มันจะเป็นอย่างไร มันจะเดือดร้อนเหลือประมาณ ยกตัวอย่างว่า ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ธรรมชาติไม่คงเส้นคงวา นี่อะไรมันจะเกิดขึ้น ความลำบากยากเข็ญ มันเกิดขึ้นจนรัฐบาลจะต้องใช้เงินพันจำนวนมากไปช่วยคนเหล่านี้เพราะความไม่คงเส้นคงวาของฟ้าของฝน ขอให้ท่านทั้งหลาย พิจารณาดูความไม่คงเส้นคงวา ว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างปัญหานำมาซึ่งความทุกข์ เราจะหวังพึ่งพระธรรมแต่พระธรรมเป็นสิ่งที่คงเส้นคงวา เราจะทำให้ธรรมะกลับมา คุ้มครองเราได้อย่างไร เราก็จะต้องเป็นผู้มีความคงเส้นคงวา นิยมธรรมะไม่บูชาวัตถุอย่างคงเส้นคงวา เรื่องเศรษฐกิจก็ประกอบไปด้วยธรรมะเรื่องการเมืองก็ประกอบไปด้วยธรรมะการปกครองก็มีธรรมะ แม้แต่เรื่องสงครามก็จะจัดให้มันมีธรรมะ ข้อที่ว่าประชาชนเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยเพื่อประชาชนโดยประชาชน ของประชาชนนั่น ถ้าไม่มีธรรมะแล้วประชาธิป ไตยนั่นแหละจะทำลายโลก เพราะเมื่อมีธรรมะประชาธิปไตยนั่นจึงจะมีประโยชน์แก่มนุษย์ ประชาธิปไตยที่ไม่มีธรรมะไม่มีประโยชน์อะไร เพื่อธรรมะกลับมาเราจะต้องเลิกการศึกษาชนิดที่ไม่คงเส้นคงวา ไปเสียหมดการศึกษาที่ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกันแน่ การศึกษาจะรับใช้การเมืองการศึกษาจะรับใช้เศรษฐกิจ อะไรอะไรที่ไม่ประกอบด้วยธรรม หรือมีวิกฤตการณ์ที่การศึกษาอันไม่สมบูรณ์สร้างขึ้นมา นี่เป็นสิ่งที่เลวร้าย การศึกษาต้องมุ่งไปที่ความมีธรรมะอยู่ในพลเมือง อาตมาขอย้ำว่าความมีธรรมะอยู่ในพลเมืองนี่เป็นหัวใจ เป็นความมุ่งหมายการศึกษา เอาเพียงแต่เป็นสุภาพบุรุษเป็นสัตบุรุษมีอยู่ในพลเมือง ก็แก้ปัญหาได้หมด ดูต่อไปเราจะต้องเลิกวัฒนธรรมเนื้อหนังที่กำลังนิยมส่งเสริมกันนัก แลกเปลี่ยนกันทั่วโลก มันไม่มีอะไร มันมีแต่การเต้นรำเหมือนลิงเมาเหล้า มันไม่มีประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เลยวัฒนธรรมที่แลกเปลี่ยนกันในลักษณะอย่างนี้ เป็นวัฒนธรรมเนื้อหนัง อยากจะให้กลายเป็นว่ากินข้าวแล้วแทนที่จะไปสถานเริงรมย์อาบอบนวด ขอให้ไปนอนกลิ้งเกลือกอยู่ในโบสถ์ ร้องเพลงธรรมะสวดมนต์ไหว้พระกันดูบ้างจะเป็นอย่างไร อย่ารับวัฒนธรรมที่ทำลายธรรมะเข้ามาสู่บ้านเรือนเข้ามาสู่เมือง หรือประเทศชาติของเรา เราจะต้องมีหลักธรรมที่ยึดถือ อย่างคงเส้นคงวาหรืออย่างเฉียบขาด ตรงตามกฎของธรรมชาติ เรามีกฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้า หรือจะเรียกว่าพระธรรมเจ้าก็ได้ กฎของธรรมชาติ เป็นพระเจ้า โดยแท้จริง พุทธบริษัทก็มีพระเจ้า คือมีกฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้า สัจธรรมทั้งหลาย ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั้นคือกฎของธรรมชาติ เรารับนับถือกฎของธรรมชาติอย่างกับว่าเป็นพระเป็นเจ้า ต้องรับถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติที่เป็นไปเพื่อความเจริญ เราจะปฏิเสธว่าเราไม่รู้กฎของธรรมชาติ แล้วเราก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง มันเหมือนกับกฎหมายใครจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายแล้วก็ทำผิดกฎหมายไม่ต้องรับโทษอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ กฎของธรรมชาติมันเฉียบขาดยิ่งไปกว่านั้นอีก เราต้องรู้คุณของพระธรรม ที่ทำให้เรารอดชีวิตอยู่ได้ ในบัดนี้มีการประพฤติธรรม บรรเทากิเลส ข่มขีกิเลสไว้ไม่ลุกขึ้นมาเผาผลาญ เราจะต้องมีลมหายใจอยู่อย่างประกอบด้วยธรรม มีความพอใจตนเองว่าประกอบอยู่ด้วยธรรม เย็นอยู่ด้วยอำนาจของพระธรรม ในเวลา 24 ชั่วโมง ว่างกิเลสถึง 23 ชั่วโมงมีกิเลส 1 ชั่วโมงอย่างนี้มันอยู่ได้ไม่เป็นโรคประสาทถ้ามากกว่านี้มันก็เป็นโรคประสาท ข้อนี้แหละที่เราควรจะละอายสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานไม่เป็นโรคประสาท เพราะมันไม่มีวิตกกังวลมากเหมือนคน สัตว์เดรัจฉานไม่มีพรุ่งนี้ คือไม่ต้องวิตกกังวลว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรลูกเมียจะกินอะไร สัตว์เดรัจฉานไม่มีมะรืนนี้ไม่มีอาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าหรือแม้แต่ชาติหน้า เรามันมีวิตกกังวลเต็มไปหมดเราจึงเป็นโรคประสาทจนเต็มอัดอยู่ในโรงพยาบาลไม่มีที่จะรับ คนเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว สัตว์เดรัจฉานไม่มีคอร์รัปชัน มันทำไม่เป็น สัตว์เดรัจฉานไม่มีสงครามมันทำไม่เป็น สัตว์เดรัจฉานไม่มีการหลอกลวงกันด้วยการเมืองเหมือนโลกมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานไม่มุ่งเอาเปรียบผู้อื่นเพราะมันทำไม่เป็น มันไม่มีบาป มันจึงอยู่อย่างสงบสุขตามแบบของสัตว์เดรัจฉานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไม่เป็นโรคประสาทนั่นเอง สุนัขเป็นโรคกลัวน้ำนั่นไม่ใช่โรคประสาท มันเป็นโรคอื่นอย่าเอามาปนกัน โรคประสาทที่นอนไม่หลับที่ทรมานอย่างละเอียดประณีต นั่นน่ะมันเป็นกันแต่คน ทำไมไม่ละอายสัตว์เดรัจฉาน จะได้มีหิริ มีโอตตัปปะ ละอายบาป ละอายต่อความชั่ว แล้วก็จะมีนักเศรษฐกิจบริสุทธิ์นักการเมืองบริสุทธิ์นักปกครองบริสุทธิ์ นักสังคมบริสุทธิ์อะไรก็มันก็จะบริสุทธิ์โดยอำนาจของธรรมะเพราะว่าเราละอาย ต่อการที่ไม่มีธรรมะ ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาดูเถิด เราจะหวังพึ่งธรรมะที่เป็นสิ่งคงเส้นคงวาเราก็ต้องมีความเป็นคน คงเส้นคงวา ความเป็นมนุษย์ของเราก็ต้องคงเส้นคงวา ความเป็นพุทธบริษัทของเราก็ต้องคงเส้นคงวา ความเป็นไทยเป็นคนไทยของเราก็ต้องเป็นอย่างคงเส้นคงวา ความคงเส้นคงวาเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ บรรพบุรุษของเราเคยมีความคงเส้นคงวาต่อธรรมะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านก็เคยรอดตัวอยู่ในอำนาจของธรรมะนอนไม่ต้องปิดประตูเรือน วัวควายปล่อยไว้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องใส่คอกที่มีกุญแจเหมือน สมัยนี้ นอนใต้ถุนเรือนก็ไม่มีคนมายิง นอนอยู่ในห้องก็มีคนบุกเข้าไปถึงห้องนอนอย่างนี้ นั่นแหละคือ ผลของการที่มีธรรมะ อย่างคงเส้นคงวา ขอให้ท่านทั้งหลายระลึกนึกถึง ธรรมะ ว่าเป็นสิ่งที่มีความคงเส้นคงวา จะทำอย่าง ลุบๆล่อล่อปลูกมะลิซ้อน ออกดอกมาเป็นมะลิลา อย่างนี้ มันก็ ไม่เหมาะ ที่จะได้ รับประโยชน์จากธรรมะ จะต้องทนทรมานต่อไปด้วยความไม่คงเส้นคงวาของตน ไทย ต้องคู่กับธรรม ธรรมต้องคู่กับไทย ความเป็นไทยเป็นได้ด้วยความมีธรรม หมดธรรมหรือธรรมะแล้วความเป็นไทยก็จะไม่เหลืออยู่ เพราะเป็นทาสของกิเลสเสียเต็มที่แล้ว ก็จะต้องทำอะไรผิดพลาดไปตามอำนาจของกิเลสและความเป็นไทยก็จะสูญเสียไป ความเป็นไทยในภายในสูญเสียแล้วความเป็นไทยในภายนอกก็จะสูญเสียตาม เราจงเป็นไทยให้คงเส้นคงวา เป็นพุทธบริษัทไทยให้คงเส้นคงวา เช่นไม่ต้องหยุดชดเชย วันชาติวันศาสนาวันพระมหากษัตริย์ที่เผอิญไปตรงกับวันอาทิตย์นั้นอีกต่อไป ก็จะมีความคงเส้นคงวา ตรงกันทั้งปากและใจยิ่งขึ้นนี่แหละคือการมีธรรมะ อย่างคงเส้นคงวา ไทยต้องคู่กับธรรมธรรมต้องคู่กับไทย จึงจะยังคงความเป็นไทยไว้ได้ ขอให้พุทธบริษัทชาวไทยเรา เอาธรรมะกลับมาดึงธรรมะกลับมาด้วยความเป็นคนคงเส้นคงวา และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการเสวยความสุข ตามแบบของพุทธบริษัท <coughs> ยิ่งยิ่งขึ้นไป จงทุกๆคนเทอญ